สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ มาดูบรรยากาศหลังฝนตกกันเนาะ ประมาณสามสี่โมงนี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสวนหลังบ้าน สวนย่าพานะคะ ให้ดูให้ดูค่ะ โอ้ยผัก ผักแมงลักเนาะ ผักชีลาว สะออนมะเขือนี่นะคะ ย่าปลูกไว้แบบงามงามพี่น้อง นี่ มะเขือ กำลังออกลูกเยอะแยะเลยค่ะ มะเขือขาว มะเขือเปราะ งามมาก เริ่มออกลูกเต็มต้นเลย ปลูกไว้ห้าหกต้นกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง ผักชีลาวก็งามงามแกงอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักขึ้นช่ายนะคะ ดูงามมาก ผักขึ้นช่ายเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ต้องรดน้ำฝนตกลงมาใส่ให้แล้วค่ะ อันนี้สวนข้างบ้านนะคะ เพิ่นปลูกมะถั่วเนาะ เขามีพื้นที่อะค่ะ ที่เขาเยอะ ดูดูเขาปลูกถั่วกัน ป๊าดย่อยยางๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆหมักถั่ว ป๊าดมีแต่หน่วยยาวๆพี่น้องเอ้ย ถั่ว งามๆทั้งนั้นเลย ขอถ่ายสวนเพื่อนนะคะนี่ ให้ดูถั่ว ป๊าดพี่น้องมีแต่หน่วยยาวๆ ข่อยสะอ่อนหมักถั่วเพิ่น คุณน่ะ สุดยอดเลยดกมากเต็มต้นเลยค่ะถั่ว ดินเพิ่นงามเนาะดูทางปลูกสวนเพิ่น ดูมะละกอค่ะ ติดกับบ้านเลยนะคะ พี่น้องเอ้ยดินเพิ่นงามเลย มาดูมะเขือย่าพาต่อนะคะ อันนี้แอดเก็บไปแล้ว ได้สิบกว่าลูกแล้วค่ะต้นนี้ยังเหลือเยอะเลยค่ะ แต่เราไม่เก็บไปทีเดียวเนาะเก็บแต่พอกิน โอ้ยผักแพรวงามค่ะพี่น้องเอ้ยผักแพรว งามมาก อันนี้ผักผักสายไหมเด้อค่ะเด้อสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะสีเหลืองๆเนี่ยค่ะเอาไปลวกกินได้นะคะ ผักสายไหม อันนี้เริ่มแก่แล้วผัก บรรยากาศหลังฝนตก ชุ่มฉ่ำมาก ผักขี้เหล็กกับปงจนขี้ข้านกินพุ่นแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง มีแต่ยอดอวบๆงามๆ ผักขี้เหล็ก ชุ่มฉ่ำมาก หลังฝนตกบรรยากาศดีมาก ชุ่มชื้นมาก ชุ่มชื้นมากค่ะ